ธุรกิจก็คือเราจะต้องดำเนินธุรกิจอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้อง การดำเนินธุรกิจอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเราต้องยึดมั่นในกฎจรรยาบรรณ กฎจรรยาบรรณเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่จะทำให้เราเนี่ย ทำออกไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราล้มเหลวไปเลยในธุรกิจถ้าเราทำ คือพูดง่ายๆเลยคือเราฝืนกฎอะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราฝืนกฎเราก็เราก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อะคุณหมอยกตัวอย่างง่ายๆสักอันหนึ่งแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น เราแนะนำสินค้าให้กับเพื่อนอะแล้วเราก็ไม่เก็บเงินเขาอะเอาของไปให้เขาเอาสินค้าไปส่งให้กับเขาแต่ไม่เก็บเงินเขาเขาบอกไม่มีเงิน เราก็บอกโอเคไม่เป็นไรเอาของไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยตามไปเก็บเงิน สามพัน บาทค่อยไปเก็บวันหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏพอวันหลังเราไปเก็บเงินเราก็ไม่ได้เงินอีกเพราะเพื่อนอาจจะมีปัญหาที่จะไม่สามารถจ่ายเงินให้เราได้ เพราะเพื่อนอาจจะบอกว่าอ๋อเดือนนี้เหรอพอดีตอนที่จะเอาเงินให้เธอเนี่ยค่าสินค้าให้เธอพอดีลูกป่วยพาลูกไปหาหมอต้องจ่ายเงินไปหมดแล้ว สามพัน บาท เพื่อนก็ไม่ให้เงินเราอีกเรากลับมาก็รู้สึกว่าอ้าวตายละเงินฉันหายไปตั้งเดือนนึงแล้วยังไม่ได้กลับมาเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยไปขอใหม่เดือนหน้าไปใหม่เสร็จเพื่อนบอกว่าอ๋อพอดีสามีประสบอุบัติเหตุรถชนพาเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วอ้าวเงินไม่มีให้เราอีกแล้วถามว่าเวลาเราเจอสภาพแบบนี้หลายๆครั้งเข้าเราจะรู้สึกยังไง ในที่สุดเราก็รู้สึกท้อเรารู้สึกหมดกำลังใจแล้วแถมเราก็จะรู้สึกอีกว่าโอ้โหทำธุรกิจเอมตาเงินหมดเพราะว่าอะไรเพราะเงินมันก็ไปกองอยู่ตรงนั้นกองอยู่ตรงนี้กองอยู่ตรงนู้น แต่จริงๆถ้าเรามามองย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งพูดง่ายๆเลยก็คือเราทำธุรกิจเอมตาแบบไม่ถูกต้องอ่ะไม่ถูกวิธีธุรกิจเอมตาสอนให้เราทำธุรกิจด้วยเงินสดสอนให้แม้กระทั่งบริษัทเองยังต้องบริหารงานด้วยเงินสดเลยธุรกิจเอมตานักธุรกิจเอมตาก็ต้องทำงานด้วยเงินสดเหมือนกัน เวลาเราขายสินค้าหรือเราแนะนำสินค้าให้กับเพื่อนเราไปเราก็ต้องเก็บเงินอ่ะ ถ้าไม่มี มันก็ยังยังขายไม่ได้หรือยังแนะนำสินค้ายังส่งสินค้าให้ไม่ได้อ่ะเพราะมันเป็นอะไรที่เราต้องรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตของเราอ่ะ วันที่เขา ไม่ให้เงินเราพูดง่ายๆเหมือนกับเขาติดหนี้เราอ่ะ แล้วถ้าเขาไม่สามารถให้เราได้ครั้งสองครั้งสามครั้งให้เราไม่ได้สุดท้ายเรากับเขาแทนที่จะเป็นเพื่อนกันมันก็จะกลายเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้ แล้วสุดท้ายพอเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นลูกหนี้ก็ต้องหนีเจ้าหนี้อยู่แล้วอ่ะในที่สุดความเป็นเพื่อนของเรามันก็ขาดสะบั้นหายไปอ่ะความรู้สึกในธุรกิจเอมตาของเราก็รู้สึกแย่ลงอ่ะมันก็เหมือนเราทำธุรกิจเอมตาแล้วเราก็ทำไม่ถูกวิธีแต่เราก็ไปโทษว่าก็เพราะธุรกิจเอมตานั่นแหละทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนั้นนั่นตัวอย่างง่ายๆของคำว่าการฝืนกฎจรรยาบรรณ เราไม่ควรจะทำอย่างยิ่งหรือการที่เราจะไปชักชวนคนอื่นไปเจอเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราเขาสมัครเอมตาไปแล้วอ่ะ เราเพิ่งเข้ามาทำธุรกิจเอมตาแล้วไปเจอเพื่อนเพื่อนบอกเพิ่งสมัครไปแล้วเราบอกสมัครเมื่อไหร่อ๋อเพิ่งสมัครไปอาทิตย์ที่แล้วเหรอโอ้ดีเลยเธอเพิ่งสมัครเองงั้นเธอลาออกแล้วกันมาสมัครกับฉันเถอะ ไอ้นั้นเราอยากเอาเขาเราอยากได้จากเขาอะแล้วเราก็ไปชวนเขาให้ลาออกมาสมัครกับเราไอ้แบบนี้ก็ไม่น่าทำเพราะกฎที่สำคัญสำหรับการทำธุรกิจเอมตาคืออะไรก็คือสิ่งไหนที่เราไม่อยากให้คนอื่นทำกับเราเราก็อย่าทำแบบนั้นกับคนอื่นมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆการทำธุรกิจเอมตาให้ประสบความสำเร็จการยึดมั่นในกฎจรรยาบรรณก็คือการทำให้ทุกคนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันทำให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์ทำให้ทุกคนมีความจริงใจทำให้ทุกคนทำงานอยู่บนพื้นฐานของความเป็นคนดี รักผู้คน ส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับผู้คนมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนทำงานกับผู้คนด้วยความรักมีความเข้าใจการช่วยเหลือและแบ่งปันไม่ใช่เป็นการเอาประโยชน์เข้าใส่ตัวเองไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวไม่ใช่เป็นการที่อยากจะทำอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์แบบนี้เราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาได้คุณหมอจำเป็นที่จะต้องพูดแบบนี้สำหรับคนเริ่มต้นใหม่ๆเสมอเพราะคนใหม่ มักจะทำอะไรไปแบบที่ตัวเองไม่ได้เข้าใจคิดว่าทำได้คิดว่าทำไปก่อนคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่คุณหมออยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราฝืนคำว่ากฎมันมีปัญหาแน่นอนกฎระเบียบและจรรยาบรรณของนักธุรกิจเอมตาออกมาเพื่อเตือนให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำร้ายตัวเราเองมันอาจจะทำร้ายเพื่อนร่วมองค์กรธุรกิจมันอาจจะทำร้ายบริษัทที่ทำให้บริษัทได้รับความเสียหายอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำร้ายผู้อื่นทำร้ายแม้กระทั่งทำร้ายตัวเองไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าฝืนกฎจรรยาบรรณอย่าฝืนกฎที่มันเป็นกฎระเบียบในการสร้างธุรกิจเพราะคุณหมอเชื่อถ้าเราสามารถยึดมั่นสิ่งเหล่านี้ได้ธุรกิจของเรา ไม่ใช่เพียงแค่ประสบความสำเร็จอย่างเดียวแต่ธุรกิจของเรามันจะยั่งยืนมันจะมั่นคงมันจะถาวรมันจะเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกให้กับหลานของเราได้นั่นคือสิ่งสำคัญมากๆนอกเหนือจากนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จในการที่เราเริ่มต้นใหม่ๆสิ่งหนึ่งที่คุณหมอมักจะพูดเสมอเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าวันที่เราก้าวเข้ามาสู่โลกของธุรกิจเอมตาเนี่ย เราต้อง มีกระบวนการหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่ากระบวนการการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะการเปลี่ยนแปลงมันจะมีอยู่สองแบบคือการเปลี่ยนแปลงภายนอกกับการเปลี่ยนแปลงภายใน การเปลี่ยนแปลงภายนอกคืออะไรก็คือภาพลักษณ์ภายนอกถามว่าเอ้าทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงด้วยโอ้โหทำไมทำธุรกิจนี้มันยุ่งยากมากมายขนาดนั้นแต่อยากจะบอกว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไร มันเป็นเพียงเพราะว่าวันที่เราลุกขึ้นมาทำธุรกิจวันที่เราเข้าใจธุรกิจเอมตาแล้วเรามาทำธุรกิจ เรามาจากไหน เวลาเราทำธุรกิจเราจะไปทำกับใครเราก็มาจากสังคมของเราสังคมแบบเดิมๆของเราห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีที่เราอยู่มากับครอบครัวของเราที่เราอยู่มากับเพื่อนของเราที่เราทำงานร่วมกับเพื่อนในที่ทำงานของเราเขาก็เห็นเราสภาพแบบนั้นน่ะ แต่วันนี้ถ้าเราทำธุรกิจเอมตา เราทำให้ตัวเราเองเนี่ยดูดีขึ้น เช่นเราใช้สินค้าหน้าตาเราสดใสขึ้นผมเผ้าของเราจัดตรงเรียบร้อยขึ้นคิ้วเราเขียนได้เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นดูสวยงามขึ้นปากแต่ก่อนซีดเดี๋ยวนี้เราก็ทาปากสีสดใสสวยงามการแต่งกายของเราเราก็คือแต่งกายดูดีขึ้นแต่งกายที่ทำให้คนมีความเชื่อถือของเรามากขึ้นคุณหมอว่าเพียงแค่เราเปลี่ยนลุคของตัวเราเองเปลี่ยนบุคลิกของเราตัวเองง่ายๆ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง มีราคาแพงไม่ได้จำเป็นต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่เอาเสื้อผ้าเดิมนี่แหละแต่มาจัดสรรมาเรียงจัดการกับตัวเราเองใหม่มารู้จักวิธีการแต่งกายมารู้จักวิธีการดูแลตัวเองมารู้จักวิธีการดูแลบุคลิกของตัวเองเพียงเท่านี้เอง คุณหมอก็เชื่อคนรอบข้างที่เขาเคยเห็นเราเขาจะรู้สึกยังไงเขารู้สึกว่าทำไมเราดูดีขึ้นอย่างเลยเราไปทำอะไรเหรอเราไปทำธุรกิจอะไรเหรอเราไปทำงานอะไรเหรอทำไมเราดูดีขึ้นนะเราทำงานบริษัทนี้ตั้งสิบปีแล้วเห็นเหมือนเหมือนเดิมแต่ทำไมเดือนสองเดือนนี้ดูท่าทางเราเปลี่ยนไปดูบุคลิกเราเปลี่ยนไปแค่นี้ธุรกิจของเรามันก็เริ่มต้นได้แล้วอะ คนก็จะหันมาถามเราแล้วเราก็สามารถส่งมอบโอกาสในธุรกิจนี้ให้กับคนอื่นได้ง่ายๆธุรกิจมันก็เกิดง่ายไงมันเหมือนเราเริ่มต้นธุรกิจง่ายโดยที่เป็นไงครับเรายังไม่ต้องไปอ้อนวอนใครเรายังไม่ต้องไปง้องอนใครเลยอะธุรกิจมันก็เกิดขึ้นแล้วอะ นั่นเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ การเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน การเปลี่ยนแปลงภายในก็คือความคิดมุมมองซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณหมอก็จะบอกว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันแรกมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เดือนแรกเพราะการเปลี่ยนแปลงจากภายในมันต้องอาศัยเวลาและความเข้าใจมันอาศัยสองอย่างคือเวลากับความเข้าใจความเข้าใจมาจากไหนถ้าเราอยู่ในบรรยากาศของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเราจะค่อยๆเรียนรู้ถึงคำว่าการเปลี่ยนแปลงภายใน มุมมองทัศนคติความเชื่อ สายสัมพันธ์การพูดคุยกับผู้คนปฏิสัมพันธ์กับผู้คนสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นความรู้สึกที่เราเห็นถึงคุณค่าของการสร้างธุรกิจเราเห็นถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตเราเห็นถึงความสวยงามของชีวิตเราเห็นถึงความสวยงามของธุรกิจสิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงให้จิตใจของเรามีความรู้สึกรักและเห็นคุณค่าในงานที่เราทำ เมื่อเรารักและเราเห็นคุณค่าในงานที่เราทำเราอยากจะส่งมอบโอกาสนี้งานงานนี้ให้กับผู้คนจิตใจของเราก็จะเป็นจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันความรู้สึกภายในของเรามันจะค่อยๆเปลี่ยนไปการเปลี่ยนแปลงความคิดของเรามันจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ที่เรียกว่ามันไม่เหมือนจากเดิมยกตัวอย่างเช่นมีบางคนบอกอุ้ยแต่ก่อนนะที่ไม่มาทำธุรกิจเอมตาเป็นคนใจร้อนมุทะลุพูดจาดุเดือดมากอะไรอย่างเงี้ยพอมาอยู่ในธุรกิจเอมตาใจเย็นลงพูดจาสุภาพขึ้นเวลาพูดจาอะไรก็เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นมีเหตุมีผลมากขึ้น จากเดิมเป็นคนใช้เจ้าอารมณ์ปัจจุบันก็จะไม่ค่อยเจ้าอารมณ์และพูดจาอารมณ์ อ่อนแบบอารมณ์เย็นขึ้นพูดจาสุภาพขึ้นพูดจาดีขึ้นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งคุณหมอก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ผู้คนสัมผัสได้เพื่อนของเราสัมผัสได้พ่อแม่ของเราก็สัมผัสได้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แหละที่จะนำพาให้ตัวเราเองเนี่ยสร้างธุรกิจได้ง่ายขึ้นทำให้การเริ่มต้นในธุรกิจเอมตาของเรามันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า กระบวนการของการเริ่มต้นในธุรกิจเอมตาจะเห็นได้ว่ามันเริ่มต้นทั้งหมดมาจากตัวเราเราไม่ได้เริ่มต้นจากใคร ถ้าเราเริ่มต้นธุรกิจเอมตาจากคนอื่น โอกาสของการเริ่มต้นของเรามันก็จะจบลงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าถ้าเราเริ่มต้นธุรกิจเอมตาจากคนอื่นหมายความว่าวันที่เราฟังเรื่องราวของเอมตาแล้วเรารู้สึกธุรกิจเอมตาดีจังเลยเสร็จแล้วเราก็ออกไปชวนคนเลย แล้วถ้าเราชวนเขาหรอกปะเขาบอกไปเรียนรู้เราพาเขาไป center เราชวนเขาไป center แล้วเขาไม่ไป center เราชวนเขาไปงานเขาไม่ไปงานเกิดอะไรขึ้นครับพอเราชวนแล้วเขาปฏิเสธเราชวนแล้วเขาไม่ตอบรับเราสุดท้ายเราก็รู้สึก fail คือเรารู้สึกล้มเหลวเรารู้สึกผิดหวังในที่สุดเราก็ท้อหมดกำลังใจในที่สุดบางคนเลิกเลยไม่เอาแล้วธุรกิจนี้ทำไม่ได้หรอกชวนคนแค่ขนาดชวนแค่สองคนเองนะยังทำไม่ได้เลยเราก็มีความคิดแบบนั้นนะ นั่นคือเราเริ่มต้นจากคนอื่นไงเราชวนคนไปเรียนรู้ที่ center เขาไม่ไป แล้วเราก็ท้อเราก็หมดแรงหมดกำลังใจเพราะเราเริ่มต้นจากคนอื่นแต่วันนี้ถ้าเราเริ่มต้นธุรกิจเอมตาจากตัวเรา เราจะไม่ท้อ เพราะการเริ่มต้นจากธุรกิจเอมตาจากตัวเราล้วนแล้วแต่สร้างพลังให้เกิดขึ้นกับตัวเราเริ่มต้นจากการใช้สินค้า ใช้สินค้าใช้ดีตัวเองดูดีขึ้นมีพลังแน่นอน เริ่มต้นจากการไปเรียนรู้ใครไม่ไปเราไปใครไม่ไปเรียนเราไปเรียนใครไม่ไปเข้าคอร์สเราไปเข้าคอร์สใครไม่ไปอบรมเราไปอบรมโอ้เราเข้าอบรมสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งสุดท้ายเราเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจธุรกิจเอมตาเรียนรู้เรื่องราวของสินค้าเรียนรู้เรื่องราวของแนวคิดเรียนรู้เรื่องราวของวิธีการทำธุรกิจ เราใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หนึ่งเดือนสองเดือนเราเก่งมากในธุรกิจนี้เราเข้าใจในธุรกิจนี้ได้อย่างชัดเจนเลยวันที่ downline เราวันที่คนในองค์กรธุรกิจเราเริ่มเข้ามาเราก็จะเป็นคนที่สามารถถ่ายทอดให้กับเขาได้แบบนี้เริ่มต้นในเริ่มต้นด้วยตัวเราเองเราจะมีพลังในการสร้างธุรกิจ เราจะมีความชัดเจนและมีความเข้าใจเราฟังซีดีเราฟังจากตัวเราเองฟังหนึ่งรอบไม่เข้าใจฟังสองรอบฟังสองรอบไม่เข้าใจฟังสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบถ้าเราฟัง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  จนเราเข้าใจทั้งหมดแล้วจนเราเห็นเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดที่เขาถ่ายทอดในซีดีวันหนึ่งเราก็จะสามารถเอาความรู้ในเนี้ยไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้อะแต่ถ้าเรา ไม่ฟังเลยอะมีแต่เอาซีดีมาแล้วก็ส่งให้คนอื่นส่งให้คนอื่นแล้วเราก็ไปถามเขาว่าฟังแล้วยังเขาบอกยังไม่ฟังส่งให้เขานั้นฟังแล้วยังยังไม่ฟังสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับเราก็หมดแรงเราก็ท้อเราก็หมดกำลังใจเราก็เราก็จะมีความคิดแต่ว่าให้คนอื่นไปไม่เห็นมีใครฟังเลยให้คนอื่นไปไม่เห็นมีใครฟังเลยอ้าวก็เราเองเราก็ยังไม่ได้ฟังเลย นั่นแหละมันคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องเริ่มต้นธุรกิจเอมตาที่ตัวเรา ถ้าเราเริ่มที่ตัวเรา มันจะไม่มีทางเลยที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จมันจะไม่มีทางเลยที่เราจะทำธุรกิจเอมตาไม่ได้อะเราจะสามารถเริ่มต้นธุรกิจเอมตาได้อย่างสวยงามเราจะเริ่มต้นธุรกิจเอมตาแบบที่เราเข้าใจอย่างถูกต้องภาคภูมิใจตั้งใจ ที่เหลือ โค้ชของเราที่เราเรียกว่า upline เขาจะเป็นคนคอยให้คำแนะนำเราเขาจะเป็นคนที่คอยให้ความรู้เราเขาจะเป็นคนคอยให้คำชี้แนะต่างๆรวมไปจนถึงพาเราออกไปทำงานในภาคสนามอย่างง่ายๆ ครั้งสองครั้งสามครั้งแต่เขาคงไม่สามารถพาเราไปทำงานได้ตลอดชีวิตเราต้องเรียนรู้ให้ตัวเราเองเก่งแล้วก็เป็นให้เร็วที่สุด นั่นแหละเราถึงจะสามารถทำธุรกิจเอมตาและประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น การเริ่มต้นในธุรกิจเอมตามันเหมือนการผ่านเขาเรียกว่าถ้าเป็นแบบ ภาพยนตร์จีนหรือหนังจีนสมัยก่อนก็ต้องเรียกว่าผ่านด่านอรหันต์นะมันคือกฎเหล็กมันคือด่านที่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ห้าหกเจ็ดด่านเนี้ยถ้าเราผ่านมันไปได้ โอเคเลยในที่สุดเราจะไปสู่ยุทธภพเราจะไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในในอนาคตของเราก็คือองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ของเราความสำเร็จขนาดใหญ่ของเรามันก็จะเป็นของเราเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับลองกลับมาทบทวนแล้วก็ดูแลตัวเราเองว่าวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นธุรกิจเอมตาได้อย่างถูกต้องแล้วหรือยังเรามีมุมมองที่ถูกต้องสำหรับการเริ่มต้นในธุรกิจนี้หรือยังคุณหมอเชื่อถ้าเราเริ่มต้นได้ถูกต้องเรามีมุมมองที่ชัดเจนแล้วเราก็ตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องเราทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาได้อย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ